สวัสดียายสวยครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเนาะ
ครับหรือว่าแม่บ้านของพ่อหลำนะครับผมมาอยู่นำกันครับคนมีเซนส์
ฝันว่าได้ตัดผมก็ลูกก็ตัดอีหลีแหละผมก็ได้
อื
<laughs> ตัดเองซ้ำบ่ได้ช่างตัดเด้เอากรรไกร
ม ฝันว่า
ตัดเอง
มาส่องกระจกตัดเอาตัดเอาโอ้ยบ่ได้สนใจเลยว่าเนาะ
อืม ฝันว่าได้ตัดผมตัดเอาเองเลยบ่แม่
แม่น ตัดเองเลย
อืม
ลุกเช้าขึ้นมาบ่เว้าบ่ได้เว้านำไผก่อนเด้
อืม
บ่เว้าเอาจับกรรไกรได้ก็มานั่งตัดเลย
ครับผม
ครับ
เพราะว่าโบราณเพิ่นว่าฝันแบบนี้ลักษณะนี้มันฝันบ่ดีนะ
อ๋อ
ฝันว่าได้ตัดผมนะเจ้าของก็เลยตัดถิ้มเลยนะ
ครับ อืม
ครับ
มื้อนี้ว่าค่ำๆพวกบักหละมาแล้วก็ว่าสิพาให้พาไปวัดอยู่นี่
อืม
ไปกราบพระมามันฝันบ่ดีเนาะแต่ว่าให้สิให้เลขลาวอยู่
ครับ อืม อืมแต่ว่าถ้าแม่นเราฝันว่าตัดผมตัดหยังนี่ถ้าเกิดว่าเราตีเป็นตัวเลขนี่มันเขาสิแปลเป็นจั่งใดครับแม่
อืม
นอกจากที่ว่ามันบ่ดีแล้วนี่
มัน บ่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 
บ่ตีเลยแม่นบ่
อืมบ่
อืม
ที่แรกก็นั่งอยู่นี่ล่ะแต่เช้าตัดแล้วก็นั่งเนาะโอ้เลขในศาลก็เอากับแบบว่าขึ้นบางเทื่อก็หลุดแต้มหนึ่งบางเทื่อก็ลงแต้มหนึ่งบางเทื่อก็
ครับ
พู้นเนาะ
อืม
ก็เลยว่ามันขัดอิหยังน้อนั่งแนมไปแนมโอ๊ยต้นบักหุ่งนี่ตัดถิ้มแน่นอน <laughs> ก็ว่าสิตัดมื้อนี้ล่ะก็เมื่อยก็เลยบ่ตัดบาด
อืมเป็นนำ เป็นนำต้นบักหุ่งบ่แม่
หือ
คิดว่าเป็นนำต้นบักหุ่งบ่
บ่มันแบบตัดให้มันโล่งๆหน้าศาลน่ะนะบ่ว่าเขาบ่มักสกปรก
โอ้ให้มันโล่ง อ๋อ ครับ
อืมจั่งซั้นเขาบ่มักสกปรกก็เลยว่าสิตัดถิ้มหั้นล่ะ
อืม
เขามักแบบหน้าบ้านให้เป็นโล่งๆจั่งซี้นะก็เลยนั่งคิดอยู่พ่อบ้านก็บ่อยู่เจ้าของก็ตัดบ่ได้มันเมื่อยว่าซั้นดอก
อืม แต่ว่าพ่อมื้อ
แต่ว่าสิให้เลขลาวอยู่
ครับผม
แต่ว่าเลขไทยก็สิให้อยู่นี่
อืม
นี่เลขไทยสิให้สิให้ซื้ออยู่อั่นแปดห้าเก้าแล้วก็หนึ่งห้าเจ็ดส่ำนี้ล่ะ
แค่นี้เลย
ให้สามตัวไปเลย
คือตัวน้อยแท้เนาะบัดนี้วิ
เอาเขียนเขียนเพิ่มมันจะหน่อยได้ไหม
มันก็ปากกาเนาะ
วิ วิวิ
มันไว้คือกัน
เขียนเขียนเลขให้
แต่คำนวณไว้
เอามากินบ่
แม่อะ
ตรงนี้เกิด
ก็วันศุกร์ว่างหั้นก็ศูนย์ห้าเต็มๆเนาะตัวเดียว
พ่อเลาก็ฝันดีคักเนาะแม่เนาะ
พอเพิ่นฝันดี
อืมแม่คิดว่าเลขเลางามบ่
เพิ่นฝันได้เมียเลาก็บ่กล้าเว้าดอก
อืม
เลยตัดผมเลย
ฮ้ายเว้าก็สิเป็นหยังแค่ความฝันซื่อๆเนาะมันบ่แม่นความจริงคันความจริงก็ดีตั่ว
แม่นเลยบ่ อืม แต่ว่าเลขเลางามเนาะแม่เนาะ
โอ้
เห็นยายสวยเลยสวย
งวดนี้เนาะเลข
เอาเลขไทยบ่
ครับผม
บ่นึกว่าแต่เอาเลขลาว
เอาหมดนะแม่
เอาเลขไทย
เดี๋ยว
เอาเลขไทยเนาะ
ครับผม
ตัวสีใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ย
โอ๊ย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 อย่าจับอย่าจับ
นะบอกมานี่มานี่ลูก
เอาเอานี่สองตัวก่อนนั่นสองตัวเพิ่นมันก็เลขก็คือกันกับพ่อนั่นล่ะแต่ว่าสิบ่ให้เด้อตัวนั้นเพราะว่าพ่อเอาไปแล้ว
อืมเขียน เขียนตัวใหญ่ๆเลยแม่ อืม
อันนี้มันเป็นมันเป็นสามตัวเด้อนี่แปดห้าเก้า
แม่แกตัวใหญ่นะ
อืม
ตัวใหญ่ได้แม่
หนึ่ง
เดี๋ยวให้วีเราใหม่ก็ได้ผมเนาะ
ห้าเจ็ดเอาแค่นี้ล่ะ
รัฐบาลไทยของเรานะครับ
เลขคำนวณเด้อแค่เป็นแค่เพียงแนวทางเด้อ
รัฐบาลไทยของแม่
เป็นเลขคำนวณบ่แม่ตัวนี้
แม่น
เลขคำนวณ
มันเป็นแค่เพียงแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ย
ยายสวย
ยายสวยนะครับ
เป็นแนวทางให้ก่อนเนาะ
แม่ว่าให้วงกลมตัวใดก่อนเมื่อกี้วงกลม
เป็นแนวทางไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ
เจ็ดสองบ่
ใช่ล่ะเออนี่เจ็ดสองนี่
วงกลมเจ็ดสอง
วงกลมเจ็ดสองเลย
วงกลมให้แล้วครับผมเจ็ดสอง
อันนี้เอ้ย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  โอ้ยเนาะมันเป็นตัวรองด้วยตัวนี้ อันนี้เบิ้งอย่าเพิ่งยุ่งนะ โอ้ยลูกกระไดเนาะ แต่นี่มักมักทั้งทั้งหมดเด้อดิ
อืม
เสมอกันเด้อนี่สามตัวนี่
เสมอกันอืม
ครับ
นะครับผมเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ
มักเสมอกันสามตัว
เป็นแนวทางนะครับสำหรับยายสวยนะครับทุกคน
ปกติกันว่าสองตัวคันคันคันมันสิมาลักษณะนี้แม่นบ่ล่ะ
อืม
คันมันบ่มาจังสี่มันก็สิมาจังสี่จังสี่นะ
อื
เอากะไว้นะ
มครับผม
คันมันเลื่อนลงมามันก็สิเป็นจังสี่
ครับ
ให้เขาซอยเอาเองสองตัวก็ได้
ครับ
แม่หันมานิดนึง
อืม
โอเค
อืม
โอเคทุกคนนะ
นี่ละ
หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เลขคำนวณนะครับ
โอ้ยเนาะ
นะครับผมขอให้ทุกท่าน
ครับยายสวยนะทุกคนนะครับที่ติดตามได้รับชมนะครับเลขประมาณนี้เด้อเลข
ซอยไว้ป้ากันเลย
เลขสูตรคำนวณยายสวยนะครับ เพิ่นฝันฝันตัดผมนะทุกคนนะครับก็ถือว่าฝันไม่ค่อยดีเพิ่นว่านะครับก็เลยเลขก็เลยไม่ได้ตีเป็นเลขนะทุกคนก็เลยตีเป็น ต้องไปทำบุญต้องไปตัดผมนะครับแกตื่นเช้ามาตัดผมเลยนะครับแต่เลขสูตรคำนวณมันมีแค่นั้นนะครับแต่ชอบก็จัดไปนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับสำหรับยายสวยนะครับ อ่ะลำลากันไปคุณผู้ชมสวัสดีครับผมทราบข่าวว่ายายสวยเลขลาวแม่นนะครับเราไปตามเลขลาวยายสวย เลขคำนวณเลขลาวยายสวยงวด วันจันทร์นี้นะครับไปเที่ยวต่างประเทศกันนะครับเห็นคลิปนี้แล้วแชร์แบ่งปันกันด้วยนะครับเราไปดูยาย ยายสวยนะครับ
เจ็ด ทางนะครับผมเพื่อนบ้านนะครับ
เลขทางเพื่อนบ้านยายสวย
ยี่สิบเจ็ดมกรานะครับผม
นี่อันนี้ลาวเด้อ
อย่าลืมอย่าพลาดนะท่านผู้ชมนะครับ
อ่ะ
สวยเนาะเป็นมาทาน
อืม
เลขลาวมันมักออกต้องเนาะ
ครับอ่ะ
ที่วงกลมวันนี้ตัวมักมักสุดบ่ครับแม่หรือจังได
โอ้ยมักที่สุดเลยนี่
อืม
พุ่นน่ะเว้ามากกับคนลูกโลดนี่ตัวนี้
บอกมาคนลุกเลย
เป็นเลขสูตรคำนวณบ่ครับแม่
วงกลมเลยนะ
เป็นเลขคำนวณเลขฝันครับแม่
โอ้ยวงกลมพ่อมวกงวดวัง
คำนวณเหรอ
อืม
หันกับกลมเลขหาไว้เพื่อเวอร์หาศูนย์เนาะ
อืม
บ่ซื้อพอบาทเด้อ
ครับ
เลขออกมาของป้านไทย
อืม
อืมครับ
โอ้ยเสียดายหลาย
ใครเห็นก็กดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมนะครับ
อันนี้เพื่อนบ้านนะแม่เนาะ
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านของยายสวย
เพื่อนบ้าน
ลาววันจันทร์มื้ออื่น
ยายสวยวันจันทร์ยี่สิบเจ็ดมกราหกแปด
มืออื่น
วันจันทร์น่ะก็เขียนวันที่ยี่สิบใช่ล่ะนี่
เจ็ดยี่สิบเจ็ดมก
แนวทางไปเพื่อน
ยี่สิบเจ็ดอยู่นี่
ราครับผม
บ้านเนาะ
ใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ด
เป็นสูตรคำนวณเนาะแม่เนาะ
จังใดก็บ่เหลือ
อืม
แม่
คันคันมันมันมันบ่มีตัวนี้มันก็สิมาจังซี่
เป็นสูตรคำนวณ
อืม
อืม
เลขลาวก็ได้
มันจะมาเบิ้ลใช่ไหม
ครับผม
แม่น
แม่มั่นใจในสูตรของแม่แม่นบ่คะ คือว่าแม่คิดว่ามันต้องมา
ฮะ แม่น
เพราะว่าแม่คำนวณทุก ทุกงวด
โอ้ยทุกงวด
เออ
คำนวณเอาผู้เดียวคำนวณเบิ่งผู้เดียวนี่ล่ะ
จ้ะ
อืมเลขไงก็คือกัน
อืม
อืม
แต่คำนวณไว้บางเทื่อก็บ่ค่อยบอก YouTube เท่าใดเนาะบ่ค่อยบอกเดะล่ะ
<chuckles>
<laughs>
เก็บไว้ดู
เฮ้ยบอกแล้วอันนั้นเลขคำนวณบอกไปหมดแหละ มันได้ส่ำนั้นล่ะ
อืม
เลขคำนวณนั่น บ่อยากคำนวณเอาคันคันคันเอาหลายมันก็หลายอะนะ
อืม
เอาแบบคักๆนี่แหละ
เลขลาวเออได้อยู่ ลาวได้อยู่นี่ เลขงวดนี้มันคันให้เล่นนี่วิ่งเจ็ดตัวเดียววิ่งลูดเจ็ดตัวเดียวเลย
ลาววันนี้เหรอเขาวิ่ง
เออลาว
แม่ชอบตัวไหนถือสมุดแป๊บนึง
คันวิ่งลูดก็คือเจ็ดตัวเดียว